<laughs> ไอ้จ่อยล้มนะนี่นะ โอ้ย ไป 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 ลุกขึ้นลูกหล่า อึ๊บ สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย เอฟซีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยคือเก่า มาไฮ่มานาคือเก่า ลูกอยากมาป้าลุงเอ้ย
นั่น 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 นั่น
บ่แล่นปะแม่จ่อยบ่มื้อนี้ ฮะ เตรียมตัวแล่นนะเนาะ เตรียมตัวแล่นปะแม่จ่อยได้นี่เนาะ ฮะ ฮะ อยากมา เฮ็ดอะไรก็อยากมานา มื้ออื่นเฮาก็ได้มาแล้วบาดนี้ มื้ออื่นเฮาก็ได้มาเกี่ยวข้าวแล้วมื้ออื่นน่
ะ โอ้ย แม่ แม่บ่ให้
ฮะ
แม่บ่ให้
ไส
แม่บ่ให้นะ
เออ อย่ามันออกไป
แม่บ่ให้นะ
เออ อย่ามันออกไป มันสิไห้หยัง มันนอนอยู่
มันนอนน่ะ
เออ ไป แม่ไปเอารถ ไปเอารถก่อนเด้อสิเหรอ ไป ทางขี่ลงได้ ออกไปทางใหญ่ออกไป ลูกยืนถ่าอยู่นี่ก็ได้นี่
แม่ไปเอารถก่อน
ทางนั่นอยู่
โอ้ย
อีหยัง ไป เอารถลงก่อนพี่น้องเนาะ
บายดี
เอาแม่ตู้น้ำหวานนะ
โอ้ย หัวขี้ก็ยังเว้ย อันนี้หัว
เอาแม่ตู้น้ำหวาน
ตีหัวมันโดดหัวนี่เนาะ
บ่มาก็บ่แล้ว
มาแล้ว บ่ได้มาหลายมื้อ
ยั่วให้นอนก็บ่นอน พาวาสนาขี่รถมาไกลเติบมื้อนี้
คนเก่ง คนเก่ง
ย่างแม่ ย่างแม่ คือให้ตู้อุ้มนะ คือให้ตู้อุ้มค่ะ แล่นโลดนะ แล่นป้าเอารถตู้นะ
ไปแล่นป้าตู้ไป เก่งแท้ พ่อตู้รอคอยหลานอยู่นะ
ตู้เฮ็ดหยังได้กับบ่าวเนาะ ตู้เฮ็ดหยังมั่งเล่ายากนี่
เขาคุณเจ้า เขาน่าชื่นแม่ เขาไม่เขา
เราขนบ่แล้วบ่แม่เขานั่น หน้าตู้ เราขนบ่แล้วบ่
ไปทางนั้น ไปทางนั้น เขาไปทางนี้ไป
แล่นป้าวัดก่อน
แล่นป้าวัด แม่จ่อยเลย ป้าแล่นป้าไป
แม่ดูก็เล่นนะ
เรื่องดื้อ ลูกหันละลูก
วัดก่อนทีนะ
เนาะ ประตูยังโค ประตูคอยบาดอยู่นะ อุ้ย ดิ
จ่อยเอ้ย คอยวาดบ่
บ่อยู่บ่อื่นก็ไปเกี่ยวข้าวแล้วว่ะ บาดสิไป บาดสิไปเขา
ย่างล่ะ เออ วัดสิไป วัดสิย่างเนาะ
เออ
เก่งอยู่วะ วัดเก่งกว่าแฮงเลยวะ ลาตี้อยู่ใช่ไหม
ลาตี้บ่ได้มาเลยตู้ บ่ได้ยินบ่ มันบอกนะ
เออ
ตอนนั้นนั่น บ่
ดูมา
ตี้มันนอนเว้นบ่
เชื่อแม่นะ
เออ
ลาตี้มันบ่มา
ไม่ดีนะ
มันเป็นหยัง
ข้านได้ตี
มันข้านบ่
ข้านบ่ละตี
หัวแล้วเด้อ หัวแล้วเด้อ แล้วปัดเฮือนเราเห็นเด้อ
ขึ้นเทิงแล้วนะ
ป้าตะ โอ้ โอ้
โอ้ มาขึ้นเทิงรถปุ๊บปั๊บเลย
เอาขึ้นไปช้างนั่น โอ้ แปนแท้ แปนแท้นี่วะ เจ้าว่าบูแล้วจักแม่นแต่มื้อนั้นพุ่นแหละ เฮ้อ ยังบ่พอเมาอยู่ ปี๊บ เข้าแม่ตู้นี่หมู่สิแล้วเบิดแหละเนาะ ความแล้วแล้วก่อนม่อนก่อนเมือง หมู่บ่แจ้วอำหลังหมู่บาดนี้ ผู้ยังเขียวยุ่งอยู่ผู้ เข้านา นาแม่ตู้นี่ โอ้ ปีหน้าอย่าเอาเด้อ ปีหน้าเด้อ ใกล้สิได้แชมป์นะ บ่ได้แชมป์นำหมู่ซะ <laughs>
โอ้ย ฮะ นี่เลย
มักแรกของมักแรกนะ ใช้ขนมนะ
ผมมาฝากบ่าวหน่อยใช้
ใช้ขนมนะ นี่เด้ขนมนี่นะ เอ้า นี่ นี่ นี่
ทาไหม ทาแก้มไหม ทาไหม มันลมเนี่ย
มา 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 นี่ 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 อ่างบ่าวอยู่นี่ มันยังนี่สิดอก เอาลูกหลานเฮียนะ อ่ะ เก็บขึ้นมา อ้าว แตกซ้ำ ถุงแตกซ้ำ ของแซ่บได้นี่นะ
ของแซ่บแตกน้ำ
ลูกคือเฮ็ดแนวนี้นี่นะ
ของแซ่บแตกซ้ำบ่ลูกบ่ ว้าย เอิ้นได้นาบ่
ของไอ้นา
เอ้ย นาเอ้ย ไอ้นาเอ้ย
มาเจ้าอย่าเหยียบของแม่ได้
ต่อเลยคักแน่ล่ะเอ้ยนะ กูฝันหูว่านี่
ขนมคุณยายตะกี้คุณนะ
สิ
โอ้ย
โอ้ย ช้างมันหยิบแหละ แค่เก่ามันแล้ว
ทำไมบูดปะ
ไม่บูดดอก
โตหวาน โตมันจะมาก
ใช่
ใช่ล่ะ เต้เดี๋ยวผมเลยมาบ่
บอกพ่อตู้เลยแม่ อ่างบ่าวอยู่ ใช่ของดี ใช่ของดีนำคอนะ อ่างบ่าวอยู่ค่ะ
ให้ของดีแล้วมาให้ปันกันได้
อ่างบ่าวอยู่ค่ะ อ่างบ่าวนำคอนะ อ่างบ่าวอยู่ อ่างบ่าวอยู่ ตุ้ม นี่ <laughs> นี่ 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 อ่างบ่าว นี่ นี่ เส้นดำๆ นี่นะ
ลำบ่ลูกบ่
เอามาใช้เฮนี่
เอากินเลย
เป็นได้ไหม บูดปะ
บ่ คือเก่า เอา มันมีแต่น้ำเลยค่ะ
ตอนมันอยู่นั่นเด้
ตอนมันยังอยู่แล้ว
น้ำมัน จักว่าถุงนี้มีแต่น้ำจ้ะ
มีแต่น้ำเลยนะ
ตอนมันเบิดได้ติ แม่ น้ำมันก็เฮ็ดเกะกะแลมเนี่ยแม่
ตอนมันมีอยู่เราดูมันนะ ก็มาหา
อ่ะ ให้ว่าไปลูกไป ให้ว่ากินได้ เจ็บแข้วไข้หลายมื้อแล้วเฮาก็แม่ แข้วโค้งมัน
ว้าย
เริ่มขาโค้ง
บอกลาตี้มาเกี่ยวข้าวเด้อ บืนเด้อนางเด้อ
ลาตี้มึงเกี่ยวข้าวเด้อ สิได้ว่าลาตี้เด้อ
ให้บ่าวกินแน่ขนมซีซี
กิน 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 เพราะเอาขนมนี่นะโหยใช่ปะ
ว่าแม่เนี่ย ได้กินแต่ขนมก็แซ่บอยู่
มันหวานโพดแมวมา
จ่อยมันก็มี
หวานน้ำตาลมันจะหวานนี่มันหวานนี่มันบ่มักดิ หวานนี่มันมักดิ
พ่อยังอยากมานะ
เป็นได้เด้อ
ได้เด้อเพิ่น
เออ ให้น้องเรียนเลย น้องเรียนด้วย
ปล่อยด้วย ปล่อยด้วย
น้องเรียนด้วย
เรียนเด้อเพิ่น
อันนี้คายน่ะ
นี่มันเสือบาง
ตั้งเสือบางมากมันได้เด้อได้
ดึงส่งลงแน่
ลงล่างบ่
มาขอโทษแม่ก่อน แม่สิเอาให้ลงไง แม่สิเปิดให้ลงแน่
มันก็ได้มันเนาะ มันเนาะ มันก็ได้มันเนาะ
ไปไหน ไปไหน
เรากัดกัดกัดตึบได้บัดนี้
บางอย่างแล้ว
น้อยไข่ต้องเรากินหลายคนเนาะ นี่เปิดกัดได้บ่ บ่กินน้ำได้
เอ๊ะ มันมาใช้เลย
ห่าวหน้าห่าวตาเด้ เกี่ยวแล้วก็พอดีเป็นสามรุ่นดิ รอรุ่นนี้อีก ข้าวเฮาได้
เอาแม่นั่นแหละ
ความสิหลายนะบ่มี
ความสิหลายบ่มีนางเอ้ย ว่าอยู่ ต่อตายใช้บ่มึง ให้อันนี้มันจะเดืองไม่หวานได้เองเนาะ ให้
ข้าวพันธุ์ 12 นะมันเดืองอยู่ดอก นาให้ใต้นั้น แต่พันธุ์ 16 18 19 นี่ติ
พันเราแตกเอาแล้วมันบ่ได้แล้ว เราแตกบ่ได้แล้ว
บ่ได้แซ่บนะแม่ข้าวนี่นะ เอานี่เห็นเขาเจ้าว่านะ
บ่แซ่บบ่ล่ะ มึงทักมาชนนะเพิ่น
เจ้าว่ามันแข็ง
จะได้เอากินบ่ก้อนนางไปชี้บ่ก้อนล่ะ
เฮาก็บ่จัก
เออ ไปชี้บ่ก้อนเฮาก็ได้บ่
ได้ของหลายตัว
บอกเราแตก
หมู่สิแล้วปะเพิ่นน่ะยังเราแตก เราแตกอยู่
เราแตกอยู่แล้ว
เราแตก
เอ้ย แม่ตายว่าเข้าไปกูบ่ได้เรื่องแล้วอันนี้เนาะ กูว่ามันบ่ได้งานขนาดนี้ได้เองนี่ ป้ามันเอาพอดีเลยป้าตะวัน พอดีตายจัง พอดีตายจังอันนี้
เพราะว่าเขาจะบ้าเขาแล้วแหละเกี่ยวเขาเนาะ โจ๊ะจะว่าเป็นเรือนแหละ
ต้องเกี่ยวต่อมาเลยได้เป็นเท่าไหร่ร้อยได้เนาะ ถูกก็ว่าคือกี่ร้อย แต่เดือน 11 ออกใหม่ อันนี้เดือน 12 จนสิเพ่งเลย
ถามแล้วจงบ่เมื่อย
โอ้ย พ่อมึงก็เมื่อยเนาะ เมื่อยนะมันหัน
บ่เมื่อย ตื่นมายังเห็นภาระอยู่ติ
เป็นภาระอยู่ ตื่นแล้วอันนี้นะ
เอายามมันได้เกี่ยวมันก็ได้เกี่ยวอยู่ไปได้
ทำไมว่าแม่ว่าโทรศัพท์นะลูก
ทั้งเนมนักใหญ่อื่นมือฮื้อแล้วก็สำเร็จแล้ว สำหรับปีนี้มาได้แล้ว
เอายังเวลาไหนล่ะของเขาอะ
เอาลองได้ ลองก็ไทยลองมา สองมื้อสามมื้อได้แล้วค่ะ แล้วมันยืดเนาะ มันบ่ได้คือแต่เก่าแล้วเกี่ยวก็ว่าไปแล้วะ
แม่นาเฮาล่ม โอ้ แม่ลุ่มพุ่นน่
ล่มแน่นางเอ้ย บ่ได้ข้าวเจ้านะ
โอ้ย เมื่อยเด้
เมื่อย เจ็บเอว ล่มก็ล่มสบายเด้อนาง มันเป็นลายเด้
แม่นบ่
ตายเนาะ
คือล่มในใหญ่ปีกายแน่ติ
มันล่มลายเดียว
ล่มลายเดียวได้คักได้
แม่นบ่คัก
ตายแม่นแล้ว
เอาว่ะเนาะ อื่นเอาไปพอเนาะว่ะ แล้วตู้เกี่ยวข้าว
ไปแล้วนะเนาะ ไปแล้วเนาะ ที่มาเกี่ยวเนาะ
มันบ่ได้หลายนะ ยังบ่ได้หลายพี่น้องเนาะ อยู่ลุ่มก็ 2 ไฮ่ 2 ไฮ่ นี่พอดี ตัวเทิงนี่ ตัวลุ่มนี่พอดีพ่อเหมา ตัวนี้หากะก้มบ่แม่นี่นะ
เออ หากะก้มหลาย ว่าอยู่สิเป็นลมเป็นแล้งนำเขานี่นะ
นาบ่าวคูณยังบ่ได้งานปานนี้เนาะ
บ่ได้ เราคูณมันสิเหลืองบ่ได้ มันสิบ่ได้เกี่ยวได้มันน่ะ ตา มันน่ะเกี่ยวต่อเลยมันน่ะ
เฒ่าสิแม่นค่ำแล้วแม่เอ้ยเจ้าว่านี่
ใช้แล้วแล้วเด้อล่ะเอ้ยน่ะ
แล้วยังไฮ่หนึ่งแม่นบ่ เดียวกัน
โอ้ย ไฮ่นี่ไฮ่หนึ่งนะ บ่ฮอด 10 วัดใช่บ่จักกะนะลำนั้น ก็ลงนะ
เข้าอันนาเล่าแต่เก่านี่ เรามักใส่
แต่เก่า เดียวได้ บ่ค่อยได้งานนี่ซั่นนะ ได้เดียว
ว่า
เอาเจ้าพอดีพอดี
มันบ่เข้าอยู่ที่
ตู้พอแอร์เปิดได้เนาะวัดเนาะ ตู้แอร์เปิดได้ เฮ็ดได้
คนเดียวได้ก็มักอยู่แล้วกูเนาะจูเนาะ แต่ว่าคนปืนเขาปล่อยดอกกันแล้วก็มักอยู่ในใต้กระเป๋านี่
เว้าเรื่อยหลาย อ้วนเป็นงัวกล้วย
เออ เว้าเรื่อย
งัวเจ้าของหั่นน่ะ
อย่าคนมา อย่าคนป่วย เว้าบ่ได้ได้บ่ทำ
งัวไผน่ะ
ยังคนนั่นแหละ คนทางบ้าน
ทางนั้นก็สุก ยังได้ทางนั้น
ก็ หน้าเขา
บ้านก็ได้มาเนาะ
ยังก็ยังเดินลายอยู่เลย เดี๋ยวไปพุ่น
หลายอยู่ เพื่อสิได้เกี่ยว เกี่ยวเอาเกี่ยวไปอยู่ของเรา เกี่ยวไปอยู่
มายัง มายัง มายัง
ยังล่ะ มายัง
มายัง
จะได้เลิกบ่
ชวนบ่าวไว้ลงไปดินไว้
จะได้เลิกบ่
เดี๋ยวนะโค้งอะ ยังทำให้
เพิ่นอยากดินนะ ยิ้มแป้นแหละ
นาโคกเนาะเว้ย เป็นจังนั้น
นายช่างบ้านไหน
นะ ถ่ายรูปบ่
ถ่ายบ่ กะแก่เยอะ ถ่ายรูปกับบ่าวได้เยอะ ดีกอคอหนึ่งอันนี้ ดีกอคอมันให้ได้หาน้องนะ
เอาโทรศัพท์ให้บ่าวไหมลูก โทรศัพท์บ่าวแตกนะฮะ
หลังได้บ่บีบท้องมัน
บ่ทันนะยะ
บ่บีบแฮง ใครสิได้บีบมัน มาพี่ว่ามีตู้ให้มันให้มะ มีตู้เฮ็ดให้มันให้มะ มันจะฮอดเอื้อยเด้นี่ ลองเอื้อยนี่ เอื้อยวาด เอื้อยวาดอะ
พ่อบุญโทรมาเลย ขอบใจพ่อบุญก่อน
เด็กแจ๊กเอง บ่ยิ้มบ่แย้มแล้วเนาะ เต้นใช่เลยบ่เฮ้ย
เอาเอาบ่าวก็เต้นมาได้เลยคือกัน
เต้นใช่เลย
เอาเอาเอาบ่าวเต้นนำกัน
โอ้ยโลกเนาะ
ปลาทูก็เต้นเก่งแน่
ปลาทูเต้นน้ำมันไอ้นั่นถูกว่ามันไม่ใช่ว่าน้ำพระรามพอดีน้ำทะเลถูเนาะนางเต้นคักเลยเนาะมันจะมีกงใหม่เนาะ
อย่าหมุนเนาะเฮือนหมุนนะฮะ
กินขี้ปลาทูจะไปเต้นคาแค่นี้บ่เฮ้ยไป
กินแต่ข้าวกับปลาเลยบาดนะจะเท่าเปียพุ่นแหละจะสิเปลี่ยนเมนู
ตะกี้มันข้าวกับไข่วันเลยเนาะแล้วมันหึงถึงมันยาไข่
บ้านหายแล้ว
บ้านให้บ่
โอ้ยหายแท้
บ้านให้
เอออีหลานกินข้าวกับยังฉันบัดนี้
ให้ตู้หอมแน่ตู้แพงแน่
บ้าห้องนะแม่อยู่บ้าห้องนะ
วาดเอ้ยชื่อวาดเอ้ยบ่มาบ่เราเสียสิมาเดี๋ยวบ่วาดว่ามันถามแน่ว่าห้องแน่
บ่พุ่งนอนข้างนั่นอยู่ว่าชุบได้เดียว
บ่บ้าน
ปิดใช้หวานนี่ปิดกินเลยเนาะกินผู้เดียวนะโอ้โหมันหวานแท้
แล้วพอมันแข็งกินแซ่บแล้วมันแข็ง
มันบ่เดืองพอดีครับ
โอ้โหงั้นเขาปิดน้ำเพื่อนเฮานะหวานหวาน
หวานมันคือหวานตัวนั้นหวาน
ยุ่งเลยกะ
หวานก็สีกลมๆอันนั้นน่ะ
โอ้ใส่ตู้เย็นกินเย็นเขาจะ
ถ่ายไว้เนี่ยโอ้เสียแตกเงินหน่อยก่อนก็ป้าจะก็แตกเงินเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเงินหลายว่าเบิ่ง
ไหนโอ้ยนี่เมื่อนี่เต็มแล้วที่เก่าแล้ว
แต่แบบคือเก่าเนี่ย
ไม่ได้ไปตลาดบ่
มาเลย
ป้าไม่ได้ไปตลาดอันนั่นบ่
เอาเช่าใช้บ่อื่นแล้วอื่นได้ตลาดนะ
ตลาดนัดบ้านเรา
เมื่อวานนี่เด้
วานนี่บ่อื่นบัดนี้
มามือดึงเลยแนบตู้ใช้ให้ตู้ใช้ข้างเดียวว่าน้ำแตกเลยน่ะ
แตกครั้งหนึงแล้ว
ตกแล้วนั่นแต่พอใส่หมวกพอใส่หมวกถอดหมวกก็ตกลงมา
ฮะ
เอาบ้านนี่
เอาหยัง
เอาบ้านนี่เอาบ้านไปแล้วไอ้ชื่อวัว
เอาหยัง
ชื่อวัวได้
ฮะ
แกจะมา
ไปใช้ไปใช้
อีหลาจะไปใช้
ไปละ
อีหลาสิบ่ยันแมวบ่
ลงมาเลยลงมาเลย
มันกลับคอเจ้าเจ้าบ่ยันบ่ลูก
พูดนะทากินน้ำไม่น่าเก
เอ้ยนาสิมาเนี่ยนะ
ห้องแม่ห้องห้องเออหน้าใส่เกไว้ด้วย
จ้ะเอาก็ลูกกู จัดเนี่ยเก่งแท้นี่เก่งแท้นี่บ่
โอ้ยโอ้ยนอนนะบ่นี่นอนเลยมานอนนะแท้นี่บ่ว่า
จะเป่านึงไม่ไปซีบ่เลยนะคะ
โอ้ย
เขาคิดเชื่อกูเชื่อไปได้ที่ซึ่งเกลือเป็ดเกลือไก่นะมันกินไปตั้งเอาแท้
เขาเป่าเดือนนั่นสิว่ากี่ชื่อ
ให้ทอดใช่ได้
ห้าเท่าไหร่ว่าเออ
มันกระสอบนาเด้
เอาขึ้นเบิดแล้วว่าวันนี้
เอาขึ้นมาแล้วนะแต่เขากี่ชื่อแล้วเนี่ยโอ้ยได้มันเล็กไปเป่าอันเทิงนะ
อาใส่บ่นี่ อาบ่นี่
ป้า สินักหนาแท้ ดอกเบี้ยแท้
มึงตกแล้วลูก มึงอยู่มีหมากนอดสุกบ่ ผ่านน่ะมีบ่
บ่มี
จังละ มี คำเดียวเอาอยู่เช้านี่ก็ได้
สองสามหมาก
ซื้อนั่นที่ไปกินตกเตอสองเตอสาม เก็บไปให้แม่ปีได้ มันก็ปลูกฝากไปลูกมันวานคือหมาเนี่ยปากกินบ่เป็น
บ้าน บ้าน ลอยก็ลอยไป ลอยก็ลอยก็
เอาอย่าตีบ่าวเลยลูก อย่าเฮ็ดแนวนั้น ไผสิดิ้นแฮง นั่น เราไผดิ้นนะบัดนี้
นี่ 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 ทางหลังมีจอยไหม
ดีแฮงเราเมือแฮง ดีแฮงเราเมือแฮง
ไปทั่ว
ต่อไป
มาดินน้ำบาดแน่ สิได้บอก
ดินบาดแน่
ไปก็ยาก
โอ้ ผู้ดึงๆ เนี่ย โอ้ ลงแล้วบัดนี้ลงแล้ว